พี่น้อง ยายเก็บเอาภาพมาต้อนพี่ต้อนน้องเด้อ อันนี้ยายจะไป นครพนมเนาะ ก็มาได้ท่าอยู่ชานศาลาซื้อปี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ บ่อน ยายมาท่านี่ ในปี้ยายนี่ อันนี้พ่อตาลาวนั่ง แม่นอัน ป้ายนำเบอร์ 10 เด้อ ชานศาลานำเบอร์ 10 เนาะ เมื่อรถมาจอดที่ชานศาลาแล้วยายก็ขึ้นเลยเนาะ ไปนครพนมพี่น้อง นครพนม อันนี้อยู่ที่ กรุงเทพเด้อพี่น้อง บ่ไกลปานใดเนาะ มาจาก สุวรรณภูมิเนาะ ยายก็ขี่แท็กซี่สุวรรณภูมิมา ปลอดภัยดีพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง งามๆ บางกอก Thailand คันนั้นแม่นอันกรุงเทพมหานครไปหนองบัวลำภูเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็คันมา ทั้งมาทั้งไปเนาะ ก็มีคันมาจอด แล้วก็มีคันมารับเนาะ เขาเจ้าก็เขียนปี้ไว้เป็นช่องประตู ประตูคักแล้วพี่น้อง คักเด้อ คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ยายมักบ่เห็นหลายที่เนาะพี่น้อง บ่เห็นหลายที่พี่น้อง ผู้คนเพิ่นหลายเนาะ พี่น้องไทย หลายๆ พี่น้อง โดดเต็มชานศาลาเลย ยายเห็นนำเบอร์บ่ ตัว 1 2 3 4 5 6 7 หลายๆ เนาะเจ้าเด้ แล้วก็เวลาเขาเจ้าขายปี้ เขาเจ้าก็ขายตามช่อง เฮาก็มานั่งตามช่องเป็นระบบระเบียบเนาะพี่น้อง คักๆๆๆ เก็บเอาภาพมาต้อนพี่ต้อนน้องเด้อ อันนี้คันนี้ก็เข้ามาเลยเด้อพี่น้อง กรุงเทพมหานครเนาะ คุ้งช้างเนาะ คันนั้น ก็มีຊື່ใผຊື່มัน คันนี้ก็กรุงเทพมหานคร มาแต่บึงกาฬพี่น้อง คันนี้ คักๆๆๆ กรุงเทพมหานคร มาจากเชียงใหม่ มาจากเหนือเจ้า เชียงใหม่ ลำปาง ผู้ใดบ่ทันเคยเห็นก็เบิ่งเนาะเจ้า อันนี้เว้าถึงสำหรับต่างชาติเนาะ ทุกๆ ทั่วมุมโลกเลยเนาะเจ้า FC ของยาย ยายได้ถ่าย โอ้ กรุงเทพเชียงใหม่ คันนี้ก็ได้พี่น้อง คักๆๆๆ พี่น้อง มาติดๆๆๆ กันมาเนาะพี่น้อง หลาย คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย คันออก คันเข้า คันเข้า คันออก ไปประมาณนั้นนะพี่น้อง กรุงเทพหนองบัวลำภู เพิ่นสิออกแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังจะออก คันนี้ก็กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ ว้าว คันนี้ก็กรุงเทพพิษณุโลกเนาะ พวมจอดชานชาลาเนาะพี่น้อง ม่วนๆๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ เบิ่งคลิปให้ยาย สุขกายสบายใจ ขอบใจพี่น้อง